สวัสดีค่ะร้านรถไถพรวนดินสามชุกสุพรรณบุรีนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะนำเสนอรถพรวนดินล้อเดี่ยวนะคะ เก่าญี่ปุ่นมือสองจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่เคยใช้งานในไทย ยี่ห้อมิตซูบิชิมาเมโทล่าสี่แรงม้านะคะ พรวนสาดสาดยกล่องที่สำคัญคันนี้นะคะ ถอดหางพรวนได้สำหรับใครที่อยากเอาไปลากผ่านตัวเปล่าได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องมีความเชี่ยวชาญในการขับด้วยนะคะ ทีนี้นะคะคันนี้นะคะก็ body เขาจะใหญ่นะคะพรวนได้สาดได้ body ใหญ่เลยนะคะ ทีนี้เราจะไปใส่ผานก็ได้นะคะก็ตัวแข็งแรงตัวเครื่องยนต์ก็ใหญ่นะคะ เป็น โอ เอช วี นะคะมาเมโทล่านี้เขาก็จะเป็นตัวเดียวกันกับมิตซูบิชินะคะ นี่จะพรวนกว้างอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ปรับแคบได้อีกนะคะ เพราะว่าโรตารี่มันเป็นสองท่อนนะคะ ทีนี้ในคลิปนะคะ เราก็จะปรับเป็นรอบเร็วนะคะ ปั่นเร็วนะคะ จริงๆเขาปั่นช้าปั่นปั่นเร็วได้นะคะ ปั่นช้าปั่นเร็วแล้วก็ปั่นไปปั่นย้อนได้นะคะ เราจะสาดทางนี้ก็ได้นะคะ เราจะพรวนทางนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะสาดแบบหมุนแฮนด์สาดก็ได้ทั้งคู่นะคะ เพียงแต่เวลาเราสาดเราจะต้องสลับไปหน่อยนะคะ ถ้าเกิดเราสาดทางนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ด้านด้านเกลียวมันลงนะคะ เราต้องเอาด้านสันมันลงนะคะ วิธีการใช้ก่อนจะส่งเราจะแนะนำอีกทีนึงนะคะ นี่นะมันจะมีเกียร์ปั่นนะคะ เกียร์ปั่นไปปั่นไปสองเกียร์นะคะ ช้าเร็วปั่นกลับสองเกียร์นะคะ หมุนแฮนด์ได้นะคะ เครื่องยนต์สี่จังหวะเพลาทบนะคะ ใช้น้ำมันเบนซินนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า แต่ว่าถ้าเป็น เก้าห้า จะเหมาะมากนะคะในคลิปนี้เราพรวนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหมุนแฮนด์นะคะ หมุนแฮนด์สาดนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปกลับใบนะคะ แล้วก็ใส่เกียร์นะคะ เกียร์ถอยจะกลายเป็นเกียร์เดินหน้าแล้วนะคะ ทีนี้ สาดนะคะ สาดไปข้างหน้านะคะ ก็ จะง่ายนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ดินมันกำลังร่วนซุยสวยนะคะ สาดได้ดีเลย กำจัดหญ้าก็ได้ดี ทำร่องก็ได้ดีนะคะ สำหรับที่ควรแคบๆนะคะ ตรงนี้เหมาะเลยนะคะ แล้วก็ยกง่ายด้วยนะคะที่ที่เราวางสายยางไว้ถี่นะคะ ไว้แคบนะคะ หรือว่าเราปลูกแคบเนี่ย ตัวนี้จะเหมาะเลยนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ รถญี่ปุ่นไม่ต้องห่วงนะคะ โครงสร้างเขาโอเคนะคะ รถพรวนนี่เครื่องยนต์เขาทนทานนะคะ ยกเว้นว่าเราดูแลเรื่องฝุ่นได้ไม่ดีนะคะ หัวใจสำคัญของเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ก็คือฝุ่นนะคะ เครื่องกรองอากาศนะคะ เราต้องรักษาไม่ให้ฝุ่นมันเข้ากรองอากาศโดยการอาจจะต่อท่อให้มันสูงขึ้นนะคะ เอาผ้าคลุมท่อไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องคาร์บูเรเตอร์อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าน้ำมันบ้านเราเป็นน้ำมันผสมนะคะ มันก็จะ น้ำมันก็จะไม่เป็นน้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้เวลาเราไม่ใช้งานนานๆมันก็จะหนืดนะคะ นี่เราก็หมั่นสตาร์ทนะคะ หมั่นเดินเครื่องหน่อยนะคะ มันเป็นธรรมชาติของเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ดูแลของเหลวนะคะ ถ้าใช้บ่อยๆก็สามเดือนนะคะ